ความดี เป็นของคู่กับคนดี คู่กับบัณฑิตนักปราชญ์ ซึ่งเป็นผู้ฉลาดในเรื่องความเป็นจริงของชีวิต เรื่องกฎแห่งกรรม ส่วนความไม่ดีนั้นเป็นของคู่กับคนพาล ผู้ไม่ขวนขวาย และไม่เชื่อ ในเรื่องกฎแห่งกรรม เหตุนี้เองจึงเป็นธรรมดาว่า กรรมดี คนดีทำง่าย แต่คนพาลทำยาก เพราะคนพาลทั้งหลาย จะข้องเกี่ยวอยู่กับอบายมุข อยู่กับปากทางแห่งความเสื่อม ที่ไม่มีสาระ แก่นสารอะไร มีแต่ทำตามอำนาจความทะยานอยาก ทำตามอำเภอใจของตัวเองเท่านั้น ฉะนั้น ในการทำความดี แม้จะเป็นความดีเพียงเล็กน้อย แต่ก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่องสรรเสริญ เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว มีโอกาสทำความดี อย่างสม่ำเสมอ แม้จะไม่มากมายอะไร ก็ถือว่า โชคดีแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ ยังไม่รู้จัก วิธีการทำความดีที่ถูกต้องเลย ฉะนั้น ความดีที่เราทำอย่างถูกหลักวิชานั้น มีไม่น้อย แต่ใครที่ทำได้ไม่มาก เพราะเหตุที่เรามีกำลังอยู่อย่างจำกัดนั้น ก็อย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจ แต่การให้ทานนี้ เราต้องทำให้เต็มกำลัง แล้วเราก็รักษาศีล และเจริญภาวนาให้มากๆ การทำความดีของเราอย่างนี้ ก็นับว่าสมบูรณ์แล้วนะจ๊ะ มีพระบาลีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในทุตถชาดกความว่า ทุตทังทธมานานัง ทุกกรังกัมมกุปตัง อสันโตนานุกุพันติ สตังธัมโมทุรันวโย ตัสมาสตัญจะอสตัญจะ นานาโหติอิโตคติ อสันโตนิรยังยันติ สันโตสักขะปรายนา เมื่อบัณฑิตทั้งหลาย ย่อมให้สิ่งที่ให้ได้โดยยาก ทำกรรมที่ทำได้ยาก คนพาลทั้งหลายย่อมทำตามไม่ได้ เพราะว่าธรรมของบัณฑิต คนพาลรู้ได้ยาก เพราะเหตุนั้น คติจากโลกนี้ของบัณฑิตและคนพาลจึงต่างกัน คนพาลย่อมไปสู่นรก บัณฑิตย่อมมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า วันนี้ก็มีตัวอย่างของหมู่คณะคณะหนึ่ง ที่ได้ตั้งใจทำความดี แต่มีบางคนถวายทานได้ ไม่มากเหมือนคนอื่นๆ จึงมีความสงสัยในผล ที่จะได้รับว่าต่างกันอย่างไร ในเรื่องนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสไว้อย่างไร และเราจะได้คติธรรมอะไรจากเรื่องนี้นั้น ก็ให้เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ มีอยู่สมัยหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี ได้มีลูกชายกุดุมพีสองคน ซึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก ทั้งสองมีความคิดตรงกันที่จะถวายทาน จึงได้จัดแจงภัตตาหาร และได้จัดเตรียมเครื่องไทยธรรมอย่างมากมาย แล้วก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้มาฉันที่บ้าน เป็นเวลาถึงเจ็ดวัน วันสุดท้ายได้ถวายไทยธรรมที่เหมาะที่ควร แก่สมณะบริโภคทุกอย่างกับคณะสงฆ์ทั้งหมด หลังจากถวายไทยธรรมเสร็จ กุดุมพีผู้เป็นหัวหน้าคณะ ก็ได้ถวายบังคมพระพุทธองค์ จากนั้นก็นั่งณที่สมควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วก็ได้กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในการถวายทานครั้งนี้ ได้มีทั้งผู้ถวายทานมาก และถวายทานน้อย ดังนั้นขอการถวายทานในครั้งนี้ จงมีผลมากแก่ทุกๆคนทั่วถึงกันเถิดพระเจ้าข้า พระองค์ตรัสตอบว่า อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย พวกท่านถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขอย่างนี้ เป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่แล้ว แม้บัณฑิตในกาลก่อน ก็ได้ทำอย่างนี้เช่นกัน ว่าท่านทานบดีกราบอาราธนา ให้พระพุทธองค์ตรัสเล่าถึงการกระทำของบัณฑิต ในกาลก่อนมาเล่าให้ฟัง เมื่อมีผู้อาราธนาเช่นนั้น พระองค์จึงนำเรื่องในอดีต มาตรัสเล่าว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติ อยู่ณ กรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้เกิดในตระกูลพราหมณ์ ในแคว้นกาสี พอถึงวัยเรียน ก็ได้เรียนสรรพวิชาทุกอย่าง ที่มีสอนอยู่ในสมัยนั้น จนหมดความรู้ของครูบาอาจารย์ แต่ธรรมดาวิสัยของบัณฑิต เมื่อเรียนรู้อะไรแล้ว ก็จะตัดสินด้วยสติปัญญา และได้พิจารณาด้วยตัวของท่านเองว่า สิ่งที่ได้ศึกษาเรียนรู้มานั้น ดีพอสำหรับชีวิตแล้วหรือยัง ถ้ายังก็จะแสวงหาความรู้ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อพระโพธิสัตว์ เรียนรู้ทุกอย่างแล้ว ก็รู้สึกว่า ความรู้ที่ได้เล่าเรียนมานั้น ยังไม่เพียงพอ ต่อการดับทุกข์ได้เลย จึงตัดสินใจออกบวชเป็นพระฤาษี เพื่อแสวงหาความรู้ ที่ยิ่งขึ้นกว่านั้นไปอีก และต่อมาก็ได้เป็นครูเป็นผู้นำ ของหมู่พระฤาษีทั้งหลาย โดยมีถิ่นพำนักอยู่ในป่าหิมพานต์ ต่อมาก็มีโอกาสจาริกเข้าไปยังหมู่บ้านต่างๆ เพื่อภิกขาจาร ครั้นไปถึงเมืองพาราณสี ก็พักอยู่ในพระราชอุทยาน พอตอนเช้าก็พาเหล่าพระฤาษีออกบิณฑบาต ชาวบ้าน ต่างก็พากันมาถวายอาหาร ตามกำลังของตัว มีอยู่เช้าวันหนึ่ง ขณะที่หมู่พระฤาษีกำลังเดินบิณฑบาต ในเมืองพาราณสีนั้น ชาวเมืองก็ได้เห็นกิริยาอันสงบสำรวม ของหมู่พระฤาษี ก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา ครั้นถวายอาหารเช้าแล้ว จึงร่วมกันเป็นคณะ ได้จัดเตรียมมหาทาน ไปถวายแก่คณะพระฤาษี เมื่อหมู่พระฤาษี ได้ขบฉันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หัวหน้าคณะ ก็ได้กล่าวต่อคณะพระฤาษีว่าการถวายทานครั้งนี้ บางคนทำมาก บางคน ก็ทำน้อย แต่ก็อยากให้ทุกคนที่ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ ได้บุญมากเท่าๆกัน พระฤาษีโพธิสัตว์กล่าวตอบว่า ท่านทั้งหลาย เมื่อพวกท่านมีจิตเลื่อมใสแล้ว ทานที่ชื่อว่าเล็กน้อยนั้นย่อมไม่มี เพราะทานที่ถวายด้วยจิตที่เลื่อมใส ในผู้ปฏิบัติชอบ ย่อมมีผลมาก เมื่อจะทำการอนุโมทนาทาน เพื่อให้บันเทิงในบุญยิ่งยิ่งขึ้นไป แก่ผู้ถวายทานแล้ว พระฤาษีโพธิสัตว์ก็กล่าวว่า เมื่อบัณฑิตทั้งหลาย ให้สิ่งที่ให้ได้ยาก ทำกรรมที่ทำได้ยาก คนพาลทั้งหลายย่อมทำตามไม่ได้ เพราะว่าธรรมของบัณฑิต คนพาลรู้ได้ยาก เพราะเหตุนั้น คติจากโลกนี้ของบัณฑิตและคนพาลจึงต่างกัน คนพาลย่อมไปสู่นรก บัณฑิตย่อมไปสู่สวรรค์ ท่านทั้งหลาย ได้ทำสิ่งที่ทำได้ยาก จึงควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญโดยทั่วกัน เมื่อพระโพธิสัตว์ กล่าวอนุโมทนา เพื่อยังใจมหาชนที่ได้ถวายมหาทาน ให้ปลื้มปีติในบุญอย่างนี้แล้ว ก็นำหมู่พระฤาษี ปรารภความเพียรในหมู่บ้านนั้น จนตลอดฤดูฝน เพื่อเป็นเนื้อนาบุญแก่มหาชน หลังจากพ้นฤดูฝนแล้ว ก็ได้กลับไปยังป่าหิมพานต์ เสวยสุขจนในฌานสมาบัติ จนตลอดชีวิต เมื่อละโลกแล้ว ก็ไปบังเกิดในพรหมโลก ส่วนมหาชนที่ได้ทำบุญ ก็มีสุคติโลกสวรรค์เป็นที่ไปกัน เห็นไหมจ๊ะ ว่าการทำทาน สิ่งสำคัญอยู่ที่สภาพใจที่ผ่องใส และการมีจิตที่เลื่อมใสในเนื้อนาบุญ จึงจะได้บุญมาก ดังนั้น พระพุทธองค์ยังตรัสว่า เมื่อจิตเลื่อมใสนี้ที่ใด พึงให้ทำทานในที่นั้น และพระองค์ก็ทรงยกย่องว่า สังฆทาน หรือการถวายทานแก่ผู้ประพฤติธรรม ย่อมมีอานิสงส์มาก เพราะไม่เจาะจงบุคคล แล้วก็อย่าไปคิดว่า เรามีปัจจัยน้อยหรือมีไทยธรรมเศร้าหมอง เพราะเมื่อจิตเลื่อมใสแล้ว สิ่งที่มีมูลค่าน้อยก็มีคุณค่ามาก และเกิดบุญใหญ่ได้ทั้งนั้น ฉะนั้น เราจะต้องรู้จักยกใจของเราให้สูงขึ้น ให้ใจผ่องใสเข้าไว้ เพราะใจที่ใสๆจะทำให้ได้บุญมาก ดังนั้นเวลาทำทาน จะต้องทำใจของเราให้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย และก็ให้ถวายเป็นสังฆทานนะจ๊ะ เพราะการทำได้อย่างนี้ นับว่าเป็นการให้ทานอย่างชาญฉลาด และเป็นสิ่งที่ทำได้ยากอย่างยิ่ง เพราะส่วนใหญ่มักไม่ค่อยจะรู้หลักวิชา มักจะไปยึดติด กับตัวบุคคลกัน แต่ถ้าจะให้ดีก็ต้องตัดความตระหนี่ออกจากใจของเรา แล้วน้อมถวายด้วยใจที่เลื่อมใส เป็นกลางๆกับเนื้อนาบุญที่มารับ การทำได้อย่างนี้ จึงจะได้อานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาลทีเดียวนะจ๊ะ นอกจากจะรู้หลักวิชา ในการให้ทานแล้ว ก็ต้องรู้จักรักษาศีลให้บริสุทธิ์ด้วย อย่างน้อยก็มีศีลห้าเป็นปกติ วันโกนวันพระก็รักษาศีลแปด อย่างนี้จึงจะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และที่สำคัญก็ต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนา เพราะเป็นหัวใจในการสร้างความดี และเป็นยอดแห่งความดี ดังนั้น ชาวพุทธที่ดีต้องขยันปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ภายในกันให้ได้ ทุกๆคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ให้ลูกทุกคน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์